ครับทุกคนกลับมาอีกแล้ว เราขอรับของกันแป๊บหนึ่ง ไว้ครับอันนี้จากคราวที่แล้ว
ก็ตอนนี้เข้ามาเล่นพี่จะเอาผม เอา
วันนี้เรา
เอามาแล้วไม่ได้เล่นพี่มาเล่นมาเล่นมาเล่นมา
มื้อนี้ผมอาจจะมีเวลาเยอะ
มันไม่ทันสักที่
รับรางวัลกันเอาไปก่อนนะทุกคน เอาได้แค่เพียงครั้งเดียวโอเค
ถ้าไม่ได้ไม่มวย
งั้นก็โอ๊ยกดผิด อีเวนต์
ใช่
มาดูกันก่อนว่ามีอะไรมั่ง เพต่อไป ประมาณนี้โอ้ จะสี่มีหกสี่ร้อยหก สี่โอเค ควาย What do you do Queen? อาทิตย์สมมติสู้ตอนนี้ก็จะคิดต้อง ที่บ้านหนึ่งที่จุดไฟ เริ่ม
มันว่างเปล่า หยิบถังให้หมดเลย
โอเคนะทุกคนเดี๋ยวกลับมา
ถังใต้ถังใต้โต๊ะถังใต้โต๊ะถังสีขาวใต้โต๊ะถังสีขาวใต้โต๊ะ ถังสีขาวใต้โต๊ะ
ผมเครียดมากตอนนี้พี่ผมบอกตรงนะ ผมเห็นเงินอยู่ในอากาศผมเห็นเงินเนี่ย ผมไปเอาเงินใครก็ได้ตรงนี้
มากลับมาแล้วนะทุกคน เวเดอร์ไซ
ถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมาผม
อู้
ตายไปเลย
เก็บกันไหมทุกคนใครอยากเอามา หนึ่งแรกจากโซก่อน
เอามาถ้าเกิดไม่ทำงานอ้าวเสียดอกอีกให้แม่ให้มวยไปแล้ว ไม่ได้คืนอีก แล้วที่ให้มาตั้งเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้พี่ผมให้มาเป็นเท่าไหร่ไม่รู้เลย
ตอนนี้ทุกคน มาจะเปลี่ยน ตัวอีเดดูแม่ขอตัวอะไรดีๆนะผมให้70นี่ก็70 FC แล้วมันตัวเนี้ย ตัวอะไรก็ได้เยี่ยม80โอเค เพิ่ม มึงเอามาทำไม อย่าเอาตัวที่ดีๆออกไปเก็บตัวดีๆออกไป
แล้วพี่มาหาได้ใช่ไหม
ค่าเครื่องดีเนี่ย โอ้ ไม่ดัง ถ้าข้ามได้ก็ไม่ค่อยได้
นะมาตั้งแต่แม่พี่เคยแจก
โอ้ยสุราเด
ล้น ใจเก่งมากเลยพี่
ไม่ดังไอ้นี่ไม่
ผมให้ 500วันละพันลูกขอนู่นนั่น300 500
ว้าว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 
ก็ขอเงินโอนผมเอา
ได้มาแล้วทุกคนมาแล้ว
ผมไม่ได้
เค
เอามาตั้งแต่เล็กๆ
เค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  เค ตีรังมัดเชด เลี้ยงฟ้าล่างระดับจริง เลี้ยงฟัง กินได้
เออมันเสียดาย
การคล่องแคล่วการเลี้ยงบอล
ที่โลกที่ผมเสียดายมากเสียดาย
เอาจะบีที่
เสียดายของเขาเสียดายเสียดายเดี๋ยวเขามาพี่
เรียบ
แล้วที่
ถ่ายทอดให้กับไอ้มอนี่เหมือนเดิม ไอ้มอนี่
เออ เออไปแจก
ออกล่างเก่งแค่ไหนไปดูกัน แข่งกันนะ ก็ นี่เล่นกับตัวที่ผมเก่ง เดเล่ด้วยจามุส่วนตัวนี้เก็บไว้
คนเนี้ยแม่มันต้องการให้โลกจริง
ตรงนี้ทุกคน
คือมันต้องการจะรู้
พอ มีอะไรแลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนงานจัง ไรวะนะ ลืมแล้วทำไม กดแล้วเข้า โอเคโหลดนานมากของผม ตอนประมาณเริ่ม
แล้วใครจะเป็นคนไปสั่งใครจะเป็นคนไปคุมที่หนึ่งเนี่ย
ใคร ฉัน ผมไม่รู้อิงลิชแฮนด์ถูกใช่ มา ประเทศไดเซอร์สมัน สเปนเยอรมันอิตาลี เยอรมัน สเปนเหรอไม่ใช่ดิเชลซีมีชื่อว่าอะไร สเปน yes ในทีมชาติ
แล้วผม
หายไม่ออก
ผมนึกว่า
ทีก็ได้ถูกพลาดแค่หนึ่งข้อ คือ โรเบโตคาร์ลอส ไม่รู้ว่า ใช่ คือใครมันจะไปรู้ Yes เวลบูเวลบู ใครคือ ไม่รู้เลยอ๋อเมสซี่ลืม เอามาดูซีดาน คือมันง่ายแต่คำถามไม่ วอเตอร์ไซค์ เขาบอกว่า30,000โอ้ ว้าว ว้าวได้เพชรมา50ถือว่าเจริญมากร้านค้ามันต้องมีอะไรบ้าง จะเติมมากเติม พี่ทำยังไง ครับโอเค
ไม่เคยขาด
แพ็ค2,000แพ็ค2,000ครับชอบอีเวนต์ ง่ายเลยกู ง่ายเลยไปเลยแพ็คนั้น โอเค80โอเคอยู่
จริงๆนะพี่พูดตรงๆนะพี่
คือผมว่า กำสับ
พี่พูดตรงๆนะ
แต่มันยามาคนดังไอ้คนดัง
ที่มันแบบไหนเนี่ย
ผมไม่สนละ AKI
พี่เป็นคน
เรียวมาดริดไม่สนนะไม่สนแล้ว ไม่สนแล้วดอลลาร์ไว้อีกแล้ว แบบอะไร เมสซี่ความ ประมาณนี้ เรียบร้อย5 ล้านบาทไปหมดเลย
เหนื่อยไหม
คือผมต้องตามคนดีๆนะผมทุกคน มาทุกคนเฮ้ยกดผิด แพ็คนี้เป็นการสุ่ม5ครับ สุ่ม5โอ้โหลดนาน โหลดนานแลกแลกแลกแล้วเลือกสุ่ม โหลดเลือกสุ่มตามไปแล้ว แล้วก็แลกสุ่มเลย แล้วก็ตอนนี้ดี อาจจะบิวตัวใหม่ทางสารกะมือ ผมว่าผมอยากได้วันเดอร์ไซอ่ะผมจะเก็บซอไว้อะวันเดอร์
เราอยู่แล้วกลัวอะไรแน่นอน
สุ่ม5เกมก่อนปั๊บ นะครับ สุ่ม5เกมสุ่ม5เกม ฟรีคิกมีน้อยมาก
มึงเพราะมึงมันนะ
ฟาว15 ดาวอันนี้ก็10 ดาว
หาเราอยู่แล้ว
90อันนี้ก็ถึงอันนี้กี่แพ็ค
ลองคิดดูเอาลองคิดดูเด้อ
4 โมงเราออกมันโทรแชทมาก็ไม่อยู่
วันนี้ เอาวันนี้นะทุกคน แนะนำบอกดี
ย้อนของมันจะของมันตกเลย
แนะนำบอกไว้ดีนะทุกคนบอกเลย ให้รีบยิงบอกเลย ยังไงก็ได้ให้มันรู้นะ แต่คือแบบทำยังไงก็ได้มันรีบยิงสุดๆ1 ดาวแล้ว2 ดาวเลยเขาก็จะยิงได้เร็วมากขึ้น ไม่ออกเลยลูกโอ เคเคลูกสอง ไม่เป็นไรลูกไหนไม่เป็นไร โหลดดิ้ง90แพ็ค เยี่ยม เรียบร้อย โอ้ยเยี่ยมมากเนี่ย เดี๋ยวให้กับตัว
มายากไหม
ตัวใหม่มันจะตึงมากกว่าเดิม มันจะอะไรที่ยังฝึก challenge โอเคเดี๋ยวผมค่อยกลับมาเล่น ผมเคยเล่นแล้วมันไม่แสงเลยด้วยซ้ำไป เริ่มกันเลย แต่ว่าที่อาจารย์จะตัวเล็กนะคะ อาจารย์ตัวเล็ก อาจารย์ตัวเล็ก ยากมากLV ตัวใหม่ด้วยประเด็น เพิ่งตัวใหม่ๆด้วยประเด็น บอกเลยตัวใหม่ของแท้ เว้ยของแท้เอ้ยดีกว่าตัวเก่า ยังมาต่อไปขอลูกปั่นขอลูกปั่นอันนั้นไม่เกี่ยวนะผมคนเสียงดัง เขาดูบอลกัน ดูบอลกันนะครับ นี่ที่ดิเมซี่ออโรบโตคาร์ลอสอามาเดซีดา ออโรเป กิติเมซี่ ออโรบตาคาร์ลอส อันนี้มา ออโรโตสเป นะทุกคน นะทุกคนเล่นกันเลย เฮ้ยคน คือ ลูกปั่นทำแบบนี้โอเคดูแล้ว ผมอยากทดสอบตรงไหนว่ามันจะดีไหม โอ้เหล็ก เหล็ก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  โอ้ยเหล็ก มันเหล็กอะไรตัวนี้ โทรศัพท์เครื่องเป็นไรวะโอ้ยมองไม่เห็น มองไม่เห็น ผีดอกปัญญาหล่อนยิงเยี่ยม ซาร่าผมทำประตูแล้ว ซาร่า ซาร่าซาร่าซาร่าลง คือตัวแบบตัวสูตัวสูสู แบบ แต่ตัวนาบ ถ้ามันไม่แหลกนะกองหลังเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน ว้าวว้าว โคโค่เมลอนสุดๆโคโค่โคโค่โคโค่กูเลงกูตัว ไม่ใช่กูเลงกูตัวแล้วกูเลงกูกะ กูเลงกูกะ อิสงบักกะ บอกเลยเขาดูบอลกันนะเอ้ยเอ้ยแต่มันสองนั่นน่ะบ้า อีบ้าสองข้างฟ้าหน้าสาสาระสาระสาระสับ สาระสับโอ้ยนอวิ่งกักหน้าจะพอบอกให้ถอยหลังก็ไม่ถอย เอ้ย โอ้โหส่งก่อน สาระสับหลอกเหมือนเดิมสับหลอกสับหลอกไปสับหลอกไป อิกุลิถอย ยิงยิงเลย เยี่ยม ตามแผนสิ เซิร์ฟเวอร์ไม่ได้ใช้อะไรเลย ไอ้พวกคือมันอยู่ไหนไม่รู้ ที่เรารู้คือมันไม่ได้ใช้เลย เฮ้ย เล่นไม่ได้ ส่งให้ซาร่าซาร่าส่งให้ดิ โอ้ย ไม่มีใครอยากจะกุ้มกันเลย เปลี่ยน เวลานี้มาเปลี่ยนตัวนี้เวลานู้นมาให้เปลี่ยนตรงนู้น เตะออกเตะออก เออสวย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 สวัสดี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 วิ่งวิ่งสวัสดี วิ่งสวัสดีสวัสดีสวัสดีวิ่งก่อนวิ่งวิ่ง เอาไว้สวัสดีวิ่ง เยี่ยม สวยพอดีเป๊ะ ยิง กูเล็งกูตัวยังไม่ตั้งหลัก กูเล็งกูตัวเมื่อวันตั้งหลัก ลูกสวยนะน่าจะลูกสวยนะดูเวลาเขาดู ไป ไปกองหลังแตะกองหลังแตะกองหลังแตะ เวลาอุ้ยลัน อีป้าฟ้องนายก5-1หัว กะ กะ เร็วๆช้ามาก แพะโหลดยิ่ง แสงแต่เท่าไหร่ ตัวกะ ตัวนั้นแค่จะ เอาเลยทุกคนดูโฆษณาแป๊บหนึ่ง ดูก็รอเราสักแป๊บหนึ่งฝรั่งเศสเอาอีก อะไรวะเนี่ย ไอ้นี่ไม่ต้องดังไอ้ติ๊กต็อกเนี่ย ดูเลย
Civilization, Eras and Allies. Download now.
เกมบ้าอะไรวะเนี่ยมีนโปเลียนโบนาปาร์ตใช่ เยี่ยม มันต้องการ2,000 เพชรโอ้ยแหลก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  โอเคโหลดอีกแล้ว เร็ว ถ้าโหลดช้าไม่ใช่เอาใช่โหลดได้ ลืมไปไม่ลืมแบบฟรี วู้ วู้น่าสนใจวู้น่าสนใจ ไปไปใครไป โมติมองโก ริดุสที่พอใช้ได้ โอเค ไม่รู้ว่าจะ อ๋อผมจะไม่ผมว่าผมไม่เอาตัวนี้ละมันดูไม่สุภาพบุรุษเลย เออ ที่โซเชียลสีฟ้าเวอร์ ยี่เจ็บโป เปียซ่า ไม่ใช่ตัวดี บ่า150 ถึง106ไอ้ตัวนี้ไม่คุ้มเลย พี่แบบเอา ราคาฟ้า6 ล้านนะไอ้ตัวนี้ได้อยู่6 ล้านเลยเหรอพี่ เค เออ เก็บไว้เป็นหมดเลย นั่นนักเตะที่ซื้อมา โอ้โห ไม่นักเตะที่ผมซื้อมา ซื้อมา ซื้อมาทั้งหมดเอ้ยพูดเล่นนะทุกคนนะ ผมพูดเล่น คาร์ดฟ้า ราคาภาษี The you ปฏิบัติปฏิอา เนี่ยรู้ นั่น STUK ตำนานบราซิล ยูเครน เครน SP แล้วก็เริ่มเลย แล้วก็ สารตรงท้อ ผมบ้าภาษา ไฟ คือมันว่าไฟ อ้าวไม่หน้าตามอเตอร์ไซค์ นี่ไง
อะไรนะ
ไฟ
โอ้ยไม่ไปคุยกับพี่กุ้งต้นนอกต้นนอกผมไม่เล่นหรอกผมไม่เล่น เออ พี่กุ้ง พี่กุ้งพี่กุ้งฟังผมพี่กุ้งครับ เอาเงินประกบเอาวางคนละ50,000ได้ตอนนี้เอาไหมล่ะบอกไปดิ ฮัลโหล เอาเงินประกบวางคนละ 50,000เออตอนนี้เลย
On the final
ตอนนี้เลยเอาเปล่า เออเออ
แต่
เนี่ยวางกันเลยเนี่ยเงินประกบเกมเราทำเนี่ยผมแจ้งโต๊ะไหนไม่ต้องพูดมากเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ก่อน
เปิดลำโพงดิ เออพี่กุ้งพี่กุ้งพี่กุ้งฟังผมนะพี่กุ้งพี่กุ้งพี่กุ้งไม่ต้องเข้าข้างผมนะพี่กุ้งดูสภาพสนุกกับผมดีเขาตรงไหนพี่กุ้งมาตอบผมมาดิ ว่าผมพูดถูกไหมอ่ะพี่ไม่ต้องเข้าข้างผมพี่ฟังเฉยๆแล้วพี่คิดว่าพี่กุ้งอยู่ในเหตุการณ์สนุกอะผมดีเขาตรงไหน ผมเล่นว่าผมอยากผมตอบว่าผมอยากเล่น อ่ะผมพูดถูกไหมผมพูดถูกไหมผมพูดเนี่ยผมแต่สนุกเนี่ยสี่เกมเนี่ยกูเคยนำหน้ามึงไหมต่อเกมกูไป20 ฝ่า30 ฝ่าแล้วกูเคยขอมึงไหม กูเคยขอลดแต้มไหม เออ อ่ะผมอันนี้ผมพูดแบบเราโอโตคุยกันเราไม่ได้พูดหาเรื่องกันไม่ทะเลาะกันถูกไหม
ออกมาแล้ว
อ่า
ปัดฝุ่น
จริงไหมแล้วตอนเราไม่เคยพูดเราแทง
นะครับ รีเซ็ต
เราไม่ จริงไหมอ่ะผมพูดถูกไหมไอ้โต๊ะในเนี่ยถามว่ามึ
รีเซ็ต ร้อยหนึ่งนะบวก เอดาว
งแพ้กูเนี่ยมึงแพ้กูสักสามเกมเนี่ยมึงคุยกับ
ผม โอเค
กูแพ้มึงเนี่ย
โอ้โห
แพ้แต้มกูยังไม่เคยร้องสักคำเลยจริงไหมพี่
In other side
เราไม่ โอ้โหเราเล่นมันเป็น ผมพูดถูกไหมผมพูดถูกไหม
โอ้โห
เราที่บอกเราไม่เคยเล่นเราไม่มาทะเลาะกันได้หรอกเรื่องเงินแค่เนี้ยเมื่อวานผมไม่มีตังค์วันนี้ผมมีตังค์
ทะลุได้ ระบบ เนี่ย
เออ เอาเข้าใจความหมายไหมสนุกเนี่ยผมถามพี่กุ้งว่า กูดีกับมึงตรงไหนที่กูเล่นกับมึงเพราะกูอยากเล่น จริงไหมพี่กุ้งผมพูดถูกไหม
วัน
ผมไม่ได้เหนือเขาเลยสนุกเนี่ยพูดตรงๆเลย โอ้
เดี๋ยวเราพาไปนั่งขาละ
หมามืดไปกินหมดเลย
Yeah, yeah.
ดู
วูลูกู วูลูกู วูลูกา
เดี๋ยวผมจะได้ตัก
โวโลกา
ผมพี่แทง
วูโรเจ
ฮะมันฟุ
วูโลกา
กแทงแม่นยังไง
โอโลกา
ฮะ
โอโลกา
ตัวที่ผมชอบผมจะย้ำไง
โอโลกา โอโลกาโอโลกา โอโลกาโอโลกา โอโลกา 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 อาลามาตังกันน่าละ
มาหาเรื่องอะไร
ไอ้น่าละ
พี่มาจากไหนกัน
อูโลกาอูโลกา
อ๋อตรงนี้เอง
อูโลกา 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 อูโลกะ
เก่งพี่ของเงียบ
อู โลกาอูโลกา
ผมเล่น
อูโลกา อูโลกา
3-4 หมื่นผมก็เคยหมด
อูโลกา อูโลกา เฮ้10,000อีกครั้งหนึ่ง
นี่
ขอ108ขอ108ขอ108
กอง
โอ้ย
ตัวนู้นต้องเป๊ะไงเราต้องเป๊ะ
108มา
ถ้าไม่เป๊ะตัวนู้นไม่ได้หรอก
เยี่ยม
ใช่ไหม
108เพื่อถูกนะเนี่ย
อะไรลูกทำอะไรโอ้เก่งเลย ตั้มขี่รถระวังระวังตั้มออกไปนี่ ตั้มขี่นี่เลยอ้อมออกนี่แล้ว
เย้คุ้มคุ้มคุ้ม
กลางแล้วออก ไปแค่เหรอ
โชย108อะไร เฮ้ยอะไรอ่ะข้อสองอ่านฟรีรอเวลาเล่นเสร็จมา เฮ้ยแสง อิตาลีซีบีตัวนานไม่เฮ้ยเฮ้ยใครวะเนี่ย108โอ้ดึงเกิน ลิงกังกูลิกู
รถแรงรถแรงหนู รถแรง
โอชาลิงกังกู ลิงกังกู ลิงกังกูเลียวเลียวชาลิงกังกู
พี่ชาติได้บ้างไหมล่ะ
ไม่แค่
ลิงกังกู
เล่นกับโดนด่า
ลิงกังกูลิงกูลิ
ผมเล่นโดนเขาด่า ไม่ใช่ใครด่านะผู้กองด่าเอาเหรอมันไม่ให้เล่น
โอชาลิงกังกู ลิงกังกู
วันนี้นึกว่าจะ
ลิงกังกูลิงกูเลียว
มาเสียตังค์
โอ้ยไปโดนอะไรโดนไปสองแก้วเหรอ
ชา 108
อันนี้เลย
มันไม่ไหวเดี๋ยวถ้าเกิดคืนนี้ที่จิตมันคงเยอะอีก
ตึง โอ้โห
ไม่เลยไม่ไหว
ต้องพึ่งเกิดยิงถือดิ
โอ้โห
โดยอย่าลืมซื้อเป็นพวกกับแกมนะเพราะมันมา
ได้เลย
อาอาอา
1,700พี่
อาอาเฮ้ย
2,000 แหละผมให้เขาไปกี่ร้อยเนี่ย
อา
300เหรอ
อา อา
ผมให้เขาไป300 2,000 เอง
ถ้า 400นะไปดูเอา
2,000ถ้าเล่นเสียงไม่ก็เลิกดีกว่า
ผมก็ยังมี ลูกอยากกินอะไรถามลุงทาน
ทำไมเอา
เผื่อมีเผื่อที่เกียจซื้อใหม่
จังหวะมันเล่นตั้งแต่เช้าแล้ว
เออ
เที่ยงแล้วน่ะ
แต่ว่าจะดังมาตั้งแต่11 โมงแล้ว
ชุ่ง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 
เออ เอาไปตั้งเยอะน่ะ
ชุ่ง
เอ้าเหรอ
ช่วงพันที่คืน
ชุ่ง
เก็บแล้ว
แม่ง
ชุ่ง
โลก
ชุ่ง
ไม่อย่างที่มัน
ชุ่ ง
ตนนะแต่มันไม่มีไง
ชุ่ง
แล้วไอ้หานี้ก็ไม่โยนนะสิโยนให้คนอื่นเนี่ย
ใช่ถ้าไอ้ที่เราสั่งเก็บเกี่ยว
ชุ่งชุ่ง
ไม่ผมต้องจ่ายเงินเขาไงผมต้องจ่ายเงินไม่จ่ายไม่ได้
แล้ววันเนี้ยมันชัวร์จริง
ทุ่งทุ่งเลยเปลี่ยนแผน
เงินเขาส่งเงินเขาไงเราถ้าเราบริหารไม่ดีมันก็ไม่ดีใช่ไหมพี่ดาวเออใช่ไหมพี่หวัน
ทุ่งทุ่ง
เราต้องอันนั้น
ทุ่ง
แล้วได้ป่ะ
ทุ่ง
โดน
เดี๋ยวผมเจ้า
ทุ่ง
เจ้าเสียไหม เสียอยู่เหรอ
เสียถึง500หรือว่า
ถึง500
คนก็คนละ500
ฮะ
ปีแรก
เหรอ
เสียคนละ500
เราก็ไม่เสีย
ไอ้กบมันผัดก็ต้องให้มันนะมันผัดกินก็ต้องให้มันนะ
ทุ่ง
เห็นไหม
ถ้าผมตัดสินใจก็คือตัดสินใจ ขอ
ตอนแรกผมก็โดนไปต้อง
วาซามานะครับ
โอ้ยพอแล้ว
เนเธอร์แลนด์ GK ตำนานต้องออกเนเธอร์แลนด์ GK ต้องนานต้องออก สเปน ฟรีกันแน่นอนเรอัลมาดริดไอตัวที่เขาได้กัน105 106
วันนี้มันอยู่นาน แล้วจะเป็นแบบนี้มันพูดมันจะโผล่มันไม่มี
โอ้แค่นี้แหละสำหรับวันนี้ก่อนนะทุกคน ขอตัวลานะ
พูดแล้วก็ คิดว่าเจ้าบ้านจะมีให้
ผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายโอ้ย